เห็นไหม นี่นี่ยายจะสอนนะ อ่ะเอาเช็ดเช็ดนี่ เอานี่เนี่ยได้กระดาษใช่ไหมอ่ะเอายายเช็ดอย่างนี้เออ อ่ะเช็ดอ่ะเช็ด
เช็ดออกเช็ดออกลูกเช็ดออก
อ่ะเช็ดเออเช็ดอ่ะ อ่ะเช็ด
เออเออ
เช็ดอ่ะเช็ดนะ เนี่ยมันอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยนู่นนู่นนู่นมดไปเลยไปจัดการเลยเลยเลยจัดการมดเลยลูกไปไปสองคนเออโอ้ยเก่งเก่ง ว้าย เออเออเออมดมดว้ายเก่งเก่งจังเลยโอ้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 ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงมันมาจากไหนมันมาจากไหน หมดแล้วเก่งจังเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อย ไหน ไหน <laughs> อยู่ขา <laughs> อยู่ขาอยู่ขาพี่เพชร เออ เออ ขา โอ้มกเอามก เอามก
เช็ดออกก็เช็ดได้แน่
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงเนี้ยมาเช็ดพื้นแล้วลูกมันสกปรกแล้วไม่เอานะคะ
มุกมุกมุก
มุกมุกมาแล้วเห็นกี่มุกไอ้เห็นกี่มุกไอ้ ว้า มดมดมด โอ้โห ระวังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวยายจะบอก เสร็จแล้วนะใครทำมดเมื่อกี้นี่ ปรบมือให้ตัวเองก่อนปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งเก่งเก่ง
อมยังอ่ะ
อมของเล่นนี่เอาปรบมือปรบมือ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งเก่งจังเลย โอ้น่ะ กระดุมนี่คือออกดีแต่กระดุมเสือไอ้ทิศนี่ไหม
คอยว่าดันเข้าไปมันติด
ว้ายเหม็นดัก โอ้เหม็นดัก เหม็นดักโอ้ยมันยานมันกัดตรงนี้มั้ย
ยุงกัด
โอ้ยมาอีกแล้วเหรอลูกว้ายมดมาจากไหน มดมาจากไหนเดี๋ยวยายไปจัดการมันสิ มดมดมดจะมากินอะไร ไหนไหนไหนดูนะดูยายทำนะอื มาเหรอ มาเหรอ มาเหรอมาเหรอ โอ้เช็ดเช็ดเลยลูกยายยายมาจากโน่นเดี๋ยวยายจะเอาผ้าใหม่มาให้ ยายผ้าใหม่มาให้ลูก อันนี้เปื้อนแล้วนู่น เอาใหม่เลย นี่ เอา ง่ายนางกระดาษเปียกตัวเดี๋ยวแม่อุ้ยดากเปียกเบิด อืมเอาคนละอัน เช็ดเลย เช็ดมดนู่นนู่นนู่น อยู่กับพี่น่ะ โอ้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  โอ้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  โอ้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  อ่ะเจ็ดแปด แปดแปดมันก็ออกมาหัน เออพลอย เพชร อย่าปล่อยเออ เอ้ย เอออะอะไร เออเออกิ๊กกะ